สบายดีท่านผู้ชมสวัสดีสุส,ะสะดายยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องนอกกันนิกชาแนลมือน,นี่นกสิมาเว้าถึงอาการหลังจากไปฉีดวัคซีนโควิด -19 มาเนาะว่าจะเป็นแนวใดมีอาการแนวใดเ่งวาน,นกกคลินิกนั้นได้ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนาะวัคซีนที่เขาได้หับซื่อวาซิโนฟามเนาะและตอนนี้ฮอการซักได้ครบ2โดสแล้วเนาะ อาการหลังจากสีดวัคซีนโดสที่1มือทําอิดเนาะจะหู้ซึกเจ็บบริเวณที่เอาสีดวัคซีนเข้าไปเนาะและอาการอื่นๆแมนบมีวันนี้เข้ามามือที่2เนาะหลังจากตื่นมาตอนเศร้าแมนเฮาหู้ซึกว่าเมื่อยกล้ามแขนเนาะแล้วก็หู้ซึกว่านักที่แขนทั้งสองข้างแต่ว่านกนี่จะนักเบื้องซ้ายหลายก้อนเบื้องขวาเนาะพี่นีนี่จะนักส่งเบื้องคือกันเลยแล้วก็จะหู้ซึเมื่อย ออนเะพียเนาะหลังจากหับประทานอาหารเทียงแล้วเนาะได้นอนผักประมาณสองสัมโมงหลังจากตื่นมาแล้วผู้ซึกว่าอาการเมื่อยล้าและก็เพียนั่นเนาะหายไปและก็แขนกับบอยปวดบันไดก็สามารถยกแขนหรือว่าเคลื่อนไหวห่างกายได้ปกติเนาะแต่หลังจากนั้นเข้าสู่มือที่3เนาะมือที่3คืออาการ ต่างๆจะดีขึ้นเกือบว่าโบมีอาการเลยคือว่าเขาจะหู้่งกแค่ว่านักนักแขนหน่อยหนึ่งแต่ว่าบ่หลายคือมือที่สองเนาะมือที่สามนี่เขาก็หู้สึกว่าเอออาการดีขึ้นแล้วอาการเมื่อยอ่อนเพียนี่กับโบมีแล้วเนาะและหลังจากนั้นอาการนันก็ค่อยๆหายไปเนาะคือมือที่สี่มือที่ห้านี่คืออาการก็เริ่มหายไปแล้วก็บโบมีอาการเลยสําหรับ โดที่สองเนาะอาการหลายก่อนโดที่หนึ่งคือว่าโดที่สองแม่เขาจะเริ่มมีอาการเมื่อยล้าที่แขนทั้งสองข้างเนาะตั้งแต่มือแรกที่เขาฉีดวัคซีนเลยแลักการเขาก็จะปวดอยู่ประมาณสมมือเนาะในระหว่างสามือทีเขาคุ้กว่าปวดเมือ่อยกล้ามแขนนะั่ในเนาะนกกาได้ไส้อย่ามองสเสลดพังพรนะเนามาทาแล้วก็นวดเบาๆเนาะท,ทีกล้ามเนื้อแขนทั้งสองข้างเนาะก็เฮ็ดให้คุ้สซึกว่าอาการดีขึ้นเนาะอาการ เมื่อลาก,กะกะค่อยคอยหายไปแล้วเขากับพยายามเคลื่อนไหวห่างกายเนาะเคลื่อนไหวแขนแบบเคลื่อนไหวยัยงซีเพื่อว่าบม่ให้กล้ามเนื้อแขนบนนี้มันเก่งเกินไปเนาะและมือที่สี่แม่นอาการดีขึ้นเนาะ,ละหลังจากนั้นมือที่ห้ามือที่หกมากค็ค่อยๆดีขึ้นแล้วกะ็เริ่มหายไปเลยเนาะเมื่อครบหนึ่งอาทิตย์แล้วแม่นอาการกับโบมีแล้วเนาะอาการแม่นหายไปทั้งหมดเลยซึ่งวัคซีนแต่ละชนิดเนาะ ผลข้างเคียงอาจจะคล้ายๆกันแต่กับบกคือกันเนาะแล้วก็ขึ้นกับทางกายของแต่ละคนเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ัมีสุขภาพทางกายบกคือการบางคนกับแข็งแห้งบางคนกับโบกแข็งแห้งปันใดอาการหน่อยหลายก็จะบกคือกันเนาะแต่ว่าอาการที่เรามาหันเป็นอาการที่เกิดขึ้นกับหนกเนาะกับพินิกหวังว่า้อมมูนนี่จะเป็นประโยชน์กับทานผสมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ลำมือนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดีบ๊ายบายฝากกดติดตามช่องนกกันนิกชาเนลเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนในเด้อ